สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับยินดี ผู้เข้ามารับชมแนวทางกินแบ่งรัฐบาล สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหา แนวทางกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่มีลิงก์หรือกลุ่มผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้พิจารณาในการรับชมนะครับ ครับมาดูสูตรแรกกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้จะเป็น วิ่งบนนะครับวิ่งบนหรือสามตัวบนนะครับและ สองตัวบนนะครับสำหรับ วิ่งบนตัวเดียวงวดนี้จะให้มาเป็นเลขเจ็ดนะครับ สำหรับวิ่งบนจะให้มาเป็นเลขเจ็ดสามตัวบนจะให้มา สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับสองตัวบนจะให้มาสี่เจ็ดหรือ สี่สองนะครับเลขเจ็ด สอง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางสุดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆคนไหน ชอบสุดนี้ก็ แคปหน้าจอ ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้จะเป็นแม่หลิบ บอกเลย ปู่ปึงพับ สำหรับสูตรนี้ จะเป็นสามตัวบน จะให้มาอยู่ สามหกเจ็ดนะครับสำหรับบนล่างจะให้มาสามเจ็ด สามหก และหกเจ็ดนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบ ก็เอาตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับมาดูสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็น สูตรล่างนะครับ สำหรับสูตรล่างสูตรนี้จะเป็นสูตรล่างโดเดียวนะครับ มาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับจะมีอยู่สองสูตรนะครับ สูตรแรกสูตรนี้ งวดนี้จะให้มาเลขหกนะครับ สำหรับงวดที่แล้วจะให้มาเลขสี่นะครับก็เข้าสี่ตรงเลยนะครับ ไม่รู้ว่างวดนี้จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นเลขหกนะครับ มาดูอีกผังหนึ่งนะครับสำหรับผังนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง สำหรับงวดที่แล้วงวดสูตรนี้จะให้มาเป็นเลขแปดนะครับ งวดเมื่อกี้จะให้มาเลขสี่งวดนี้จะให้มาเลขแปดก็ จะเข้าเลขแปดนะครับ สำหรับงวดนี้ สูตรนี้จะให้มาเป็นเลขสามนะครับ รวมกันก็จะได้หกกับสามนะครับ สูตรแรกจะได้เลขหกและสูตรที่สองจะได้เลขสามนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆคนไหน ชอบก็เอาตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้จะเป็นวิ่งบนสองตัวนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เดินยาวเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็งวดที่แล้วจะให้มา สองกับสามนะครับ ก็เข้าเลขสองนะครับ สำหรับงวดนี้จะให้มาเจ็ดกับแปดนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนชอบเลขเจ็ดหรือเลขแปดก็ตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็นเลขไม่มาด้วยกันสี่ตัวหรือวิ่งบนตัวเดียวและสองตัวบน และถ้าแปดไม่มา บนเด่นจะมาศูนย์หนึ่งสองตัวบน สำหรับข้อมูลนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดู เลขไม่มาด้วยกันนะครับ เลขไม่มาด้วยกัน จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ข้อมูลนี้ก็จะให้มาเป็นเลขแปดหรือเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่ง สี่ตัวนี้จะไม่มาด้วยกันนะครับสำหรับข้อมูลนี้ก็จะให้มาแบบนี้นะครับ สำหรับวิ่งบนโดเดลจะให้มาเป็นเลขแปดนะครับ สำหรับวิ่งบนโดเดลจะให้มา เป็นเลขแปดนะครับ ของโดบน จะให้มาแปดสามแปดห้านะครับ ของโดบนจะให้มาแปดสามแปดห้าสำหรับ ถ้าแปดไม่มาบนเด่นจะมาศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็พี่ๆน้องๆคนไหนถ้าไม่ชอบเลขแปดก็เอาศูนย์กับหนึ่ง ได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะมีนี่นะครับสองตัวบนจะให้มาศูนย์ห้าหรือหนึ่งห้านะครับ ครับสำหรับสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูอีกสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ จะเป็น สามตัวบน สามตัวบนหรือสองตัวบนนะครับมาดู งวดที่แล้วกันก่อนนะครับสำหรับงวดที่แล้ว จะให้มาวิ่ง สองตัวเก้ากับแปดนะครับก็เข้าเลขเก้านะครับสำหรับสามตัวตรงจะให้มาเก้า เก้าแปด เก้าแปดสอง เจ็ดแปดสองนะครับ สำหรับสองตัวบนจะให้มาแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองหรือเก้าแปดหรือสี่สองนะครับก็เข้า เก้าสองนะครับมาดูสูตรนี้นะครับ มาดูงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้ก็จะให้มา สามตัวสามตัวตรงจะให้มาหกสี่สอง หกเจ็ดสอง หกแปดสอง เจ็ดแปดสองนะครับ บนเด่นบน สำหรับวิ่งสองตัวจะให้มาเลขสี่กับเลขสองนะครับ สองตัวจะให้มาสี่สอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง สี่หก สี่เจ็ดนะครับ ชอบตัวไหนกันก็เอาตามได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับมาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ มาดูข้อมูลนี้นะครับสำหรับข้อมูลนี้ งวดที่แล้วจะให้มาเลขสี่ เลขบนสี่หรือเลขล่างก็ สี่นะครับ แต่เลขบน เลขบนจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าบนออก หกสองเก้าให้มาเลขสี่ก็จะหลุดนะครับ แต่จะไปเข้าเด่นล่างนะครับเด่นล่างให้มาเลขสี่ก็ออกสี่กับแปด เข้าเลขสี่ตรงเลยนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ จะให้มาบน เลขห้านะครับ ล่างจะให้มาเลขหกนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ข้อมูลจะมีประมาณนี้นะครับ มาดูอีกสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็น เด่นบนตัวเดียวนะครับสำหรับงวดที่แล้วจะให้มาเลขสองนะครับ สำหรับงวดนี้จะให้มาเลขเก้านะครับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบเลขเก้าก็เอาตาม สูตรนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ มาดูสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นเด่นบน ขออภัยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นเด่นล่างนะครับ จะมีอยู่สองสูตรนะครับ สูตรแรก สูตรแรก ขออภัยนะครับสำหรับชุดแรกจะเป็นงวดที่แล้วนะครับ ให้มาสามแปดเก้าก็จะเข้าเลขแปดนะครับมาดู สูตรนี้สำหรับงวดนี้จะให้มา แปด สามสี่นะครับ สำหรับเด่นล่างจะให้มาอยู่สามตัวนะครับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบตัวไหนกันก็เอาตาม ตามตัวนี้เลยนะครับจะมีแปดสามสี่นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ตั้งแต่งวดที่ออกหกสามจนถึงออกสี่แปดก็ยังไม่หลุดสักงวดเลยนะครับไม่รู้ว่างวดนี้ จะเดินดอหรือจะหลุดนะครับ ก็สำหรับงวดนี้ก็จะมีแปดสามสี่นะครับ มาดูอีกสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ งวดที่แล้วจะให้มา สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสามตัวบนนะครับสำหรับงวดที่แล้วจะให้มาเก้าหกหนึ่งหรือเก้าหกห้านะครับ เก้าหกหนึ่งแต่ออกหกเก้าสองนะครับ ก็จะเข้าเลขเก้าหรือเลขหกสองตัวนะครับมาดูสูตรงวดนี้กันนะครับ สำหรับงวดนี้จะให้มาสี่สามห้า สำหรับงวดนี้จะให้มาสี่สามห้าหรือสี่สามแปดนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นวิธีคำนวณนะครับ สี่สามห้าหรือสี่สามแปดนะครับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบก็เอาตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ มาดูอีกสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้จะเป็นเด่นสุด สามตัวนะครับสำหรับสูตรนี้ จะให้มาสองศูนย์สี่ สองหกสี่ สองเจ็ดสี่ สองเก้าสี่ หรือเด่นสุด สามตัวตรงจะให้มาสองเจ็ดสี่นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยินดี ผู้เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และติดตามไว้ในช่องของผมนะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ